ครับกราบสวัสดีครับ พี่น้องทางช่อง YouTube ทุกท่าน วันนี้เอาเครื่องเสียงมาลงงานฌาปนกิจศพ อยู่ที่หมู่บ้านตัวเองครับ นะครับ ชุด 4x2 เบส2กลาง4ครับ บนรถ4ตู้ครับ แล้วก็ด้านใน ในศาลาอีก2ครับ วันนี้ก็จะรีวิว เครื่องปรุง ชุด power ให้ ดูครับเพราะมีคนขอมาใน YouTube ขอให้รีวิวให้ดู วันนี้จัดให้เลยครับ 4-5 เดือนไม่ได้ออกงาน นานๆจะออกงาน ไม่รู้ดอกขาดไม่ขาด นะครับ สำหรับตู้เบสที่ใช้ครับ เป็น กลาง เป็น ลำโพง AS 70 ดอก 18 นิ้วเทอร์โบ ด้านในใส่ดอกของปั๊ม 1,200 วัตต์ มี2ตู้ครับ ตู้กลางก็เหมือนกันครับ AS 70 ทั้งเซ็ต แรมใช้หัวจรวด 888 ใช้ C-COM ไม่ได้ใช้ network แล้วก็ดอกกลางเป็น E12 200S ของ P Audio ครับ ใช้มาประมาณ ตู้ใช้มาประมาณ ปีกว่าๆแล้วครับ มีทั้งหมด6ตู้แต่วันนี้เอามาแค่นี้ครับ เพราะว่าใช้เสียงมากไม่ได้ครับ เดี๋ยว ตำรวจลง <laughs> ไปเลยครับเดี๋ยวพาไปดูชุด power ครับ ว่าใช้อะไรบ้าง กล้องอาจจะสั่นขอกราบขออภัยด้วยนะครับ นี่อีก2ตู้ครับ เหมือนกัน ห่อซีลไว้อย่างดีครับพอออกงานก็สภาพนี้แหละครับ ขาดลุ่ยหมดละ นี่ตู้ของวัดครับ มาดูชุด power กันเลยครับ สำหรับ power ที่ใช้ครับเป็น NS 1,200 วัตต์ตัวนี้ใช้ขับกลางครับแต่วันนี้เอาขับเบสเพราะว่าเบส2ตู้ แล้วก็ตัวท่านล่างเป็น NS 1,600 วัตต์ครับตัวนี้ ขับเบสแต่ขับกลางวันนี้ ส่วนคอร์สที่ใช้ Modify 223 XS 2ทางครับพูดผิดพูดถูกตามขอไปด้วยครับ ปลั๊กโหลด ของ TSC 810 ครับ แล้วก็ไมค์ลอย Microtech MT 777D ตัวนี้เสียงดีมากครับ ใช้มา ถือว่าโอเคครับใช้มาหลายรุ่นแล้ว จูนเสียงได้จูน ไม่ใช่ครับจูนคลื่นได้ครับตัวนี้ แต่มันจะมีปัญหาอยู่ที่เสาไมค์ครับตัวนึง ผมไม่รู้ว่าเป็นทุกคนเป็นเหมือนกันไหมแต่ของผมเป็นที่เสา เพราะว่าสัญญาณมัน ทุกคลื่นเปลี่ยนคลื่นใหม่มันก็ สัญญาณก็ขาดเหมือนเดิมครับ ว่าจะลองไปซื้อมาเปลี่ยน ส่วนมิกที่ใช้ครับเป็น อะไรรู้ อะไรเนี่ย ผมอ่านไม่ออกครับใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ ฝุ่นจับเต็มหมดแล้วครับ นี่ครับมีแค่นี้นะครับชุดเครื่องปรุง ถ้าไม่โควิดน่าจะ เปลี่ยน หรือ ซื้อขยายเพิ่มอยู่สักตัวครับ ฝุ่นจับหมดแล้วครับ ไม่ได้ออกงานนาน นี่ครับน่า อยู่คนเดียวครับ แถวบ้าน คนมาฉีดวัคซีน นี้ไม่ได้ผมไม่ได้ฉีดด้วย งั้นไปฟังเสียงกันเลยครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงก่อน เอาเป็นรถแห่ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวซวย
ผลงานเพลงประจำชีวิตเป็นผลงานเพลงทรงพิเศษให้เราอีกค่ะ
เสียงกลางครับ
คือหลายเพลงเนี่ย
สู่เพลงกับของคอยเบิร์
ไปฝั่งนู้นด้วยไปฟังฝั่งนู้นดูครับ กล้องอาจจะสั่นกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าใช้ตัวจับกล้องแค่ราคาถูกๆ
เปิดคำสิเว้า พอหูข่าวทั้งบ้านโทรมา กำลังนั่งแต่งหน้า จนว่าสอเขียนคิ้วหนดมือ ผู้บ่าวเฮา เสี่ยวเมียเหมือนมือ แม่นอยู่บ่เล่าเหอ คือคำเขา เว้า มา ได้ฟังชัดเจนหัวใจน้องนี่มุนปานหำ นางเอกหมอลำหงายต่ำลงมาเป็นทาง อยู่หลังเวที ส่องกระจกดูคราบน้ำตา ที่ไหลออกมา นอกบทของการแสด
เดี๋ยวไปฟัง ฝั่งนู้นดูครับระยะไกลว่าเสียงจะชัดไหมครับ
ง ดังห้องไห้ ลีอยู่ใต้เวที อายว่าเฮ็ดจังสี บ่สมกับมีฮักแท้ พอได้รู้ข่าวปวดร้าวหัวใจอย่างแหง สิลำสอดแจ
เดี๋ยวเดินไปตรงต้นมะขามครับฟังเสียงระยะไกลดูครับ
ให้ ผู้สาว
เสียงชัดไม่ชัด
มันกับพอสำนีเป็นนางเอกเด่นบนเว
อาจจะมีต้นไม้
ที ชีวิตจริง
เดี๋ยว อาจจะมีต้นไม้บังก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าต้นไม้เยอะครับ
นั้นแพ้เขา บ่อยากหอดลำขึ้นทั้งรถนั่งกอดกระเป๋า
เดี๋ยวผมขอเดินก่อน
จำใจยอมรับว่าเศร้า
เดี๋ยว
ตามเรื่องราว
ตกตม
สมมุติ
ระยะนี้น่าจะพอได้แล้วนะครับ กล้องอาจจะสั่นกราบขออภัยด้วยนะครับ นู่นชุดหนึ่งอยู่นู่นครับ เดี๋ยวนั่งอยู่นู่น
นั่งห้องไห้ ลิงอยู่ใต้เวที อายมาเฮ็ดจังสี บ่สนน้องที่ฮักแท้ พอได้รู้ข่าวปวดร้าวหัวใจอย่างแห้ง สิลำสอดแจงให้เพิ่นบ่นอนอ ผู้สาวหมอลำมันก็พอสำนี เป็นนางเอกเด่นบนเวที ชีวิตจริงนั้นแพ้เขา
เดี๋ยวตอนเคลื่อนศพมาผมจะถ่ายคลิปเสียงไมค์เสียงพูดให้ดูครับว่าเสียง
บ่อยากหา เงินเธอ นั่งสบตา จำใจยอมรับว่าเศร้า
ชัดไม่ชัดเสียงดีไม่ดีก็ช่วยติชมได้นะครับ
ตามเรื่องราวพอสม
ประมาณช่วงบ่ายเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกรอบนึงเดี๋ยว
นะ
อีกระยะหนึ่ง
หกแสลงแห้งใจกันจะได้ผลงานเพลง
กล้องสั่น โฆษณา
ของพี่ต้องโคลาแม็กซ์แบล็คเอ็ม
เดี๋ยวมาฟังเสียงไมค์กันเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมลองกันเลยดีกว่า นี่ครับสำหรับไมค์ ชัดไหม ตัวสีฟ้า มีใช้ไมค์3ตัวครับตอนนี้ ทดสอบ ทดสอบ สวัสดีครับ ทดสอบ เช็คทดสอบ ทดสอบ สวัสดีครับ เช็ค one ทดสอบ ทดสอบ เช็ค
พระรัตนตรัย พนมมือขึ้นนะครับ กราบพระรัตนตรัยพร้อม Buddhaṃ vandāmi. Dhammaṃ vandāmi. Saṅghaṃ vandāmi. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ.
Atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā, atītārammaṇā dhammā, anāgatārammaṇā dhammā.
ครับ โอกาสนี้ขอต้อนรับท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพเข้าสู่ขั้นตอนพิธีการต่อไปครับ กำหนดการฌาปนกิจศพของคุณแม่ริน โพธิสอน ณ ฌาปนสถานวัดโพธิ์ศรีบรรจง ในวันพฤหัสบดีที่ 30 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนต์เสน่ห์คง สำคัญหมายในกายนี้ นรชาติติดวางวา มลายสิ้นทุกอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา